เป็นโครงการถักทอสายใยใส่ใจสุขภาพผู้พิการ วันที่ สิบแปด กันยา เวลา แปดโมงครึ่ง ตอนนี้ เก้าโมงครึ่งแล้วยังไม่มีคน ดูแล้วกัน เฮ้ย ไม่ใช่ไม่มีคน มีคนแต่ไม่มีใคร มีใคร แต่ไม่มีอะไร หมายความว่าคนที่ดำเนินการยังไม่มา ก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่ายังไม่มานั่นแหละ ให้ดูรอบๆครับ ตอนนี้ถ่ายให้ดูได้ จะมีกาแฟกับขนมเพิ่มความอ้วน ดูไว้ก่อน เอาเค้กไอ้นี่ดีกว่าเว้ย เยมโลนอืม ให้ดูรอบๆครับว่ามีอะไรบ้าง บริเวณศาลาท่าน้ำของ ของเอ่อ ของตลาดเก่าปราณบุรี ซึ่งตลาดเก่าปราณบุรีเนี้ยก็อะไรหืมอืมก็บริเวณงาน เห็นไหม ตอนนี้เราถ่ายได้เพราะว่าไม่เสียมารยาทในการที่ฟัง ถ้าเผื่อเดี๋ยวพอหมอมาพูด หมอมาพูดปั๊บ ก็ไม่ไม่ควรไม่ควรถ่าย เพราะว่าจะทำให้คนสนใจคนถ่ายมากกว่าหมอ เพราะว่าคนถ่ายหล่อกว่าหมอไง ก็ดูเอาแล้วกันครับ หลักหลักฐานมันทนโทษครับ หลักฐานทนโทษอยู่ว่าคนถ่ายหล่อกว่าหมอ นั้นก็เลยต้องถ่ายช่วงนี้ ให้ดูรอบๆครับ นี่เป็นสวนสุขภาพของตลาดเก่า ตลาดเก่าปราณบุรี ผู้คนก็ร่ำรวยฮะตอนนี้ใช้รถดีๆนั้น รถมอเตอร์ไซค์มีแต่ใหม่ๆนั่นเลย มีรถลุงใหญ่เก่าอยู่คันเดียว เห็นไหมสวนสุขภาพ มีที่ออกกำลังกาย มากมาย เห็นไหม ยาวไปนู่น ถ้าไปไกลๆนั่นคือท่าน้ำ ตรงนี้ถ้าคนที่อยู่ที่นี่จะรู้ทันทีเลยว่าตรงไหน ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวจะเฉลยแล้วนะครับ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐาน ชุมชนเมืองเก่าเทศบาลตำบลปราณบุรี เฉลยรัฐบำรุง ยี่สิบเก้านั่นเอง ก็มีต้นไม้ใหญ่เป็นที่พึ่ง ต้นไม้ใหญ่เป็นที่พึ่งคำนี้เป็นคำของนึงเกียรติเวลาเข้าป่า เข้าป่าก็จะใช้ต้นไม้ใหญ่เป็นที่พึ่งหมายความว่าอะไร ให้คิดดูครับหนึ่งคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าเฉลย รัฐบำรุงยี่สิบเก้าจริงๆด้วยครับ นี่ ท่ามกลางผู้คนครับ มากล้น ลุงใหญ่ก็วันนี้กาแฟดีด กาแฟดีดแล้วก็ วันนี้ไม่ไร้สาระนะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเนี่ย เออ จะบอกให้ เห็นไหม วัดเล่าเข้าพรรษานี่เรื่องใหญ่ไหมล่ะ เรื่องใหญ่ดิหิวอ่ะ งดเหล้าเข้าพรรษากันดูที่เนี่ยเห็นไหมผู้ผู้ใหญ่บ้านกำนัน มากมาย ครับศูนย์สาธารณสุข ตรงนี้เขาเรียกอะไร ไปดูที่ ใช่ห้องน้ำไหม ไม่น่าใช่นะ แค่อ่างล้างหน้ามั้ง ร้านขายของดันไปว่าเขาเป็นส้วมดูสิ เขาขายอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ขายนี่มันลง ลงกองน้ำ ตรงนี้ก็มีสนามเปตองผมใหญ่เคยมาเล่นกับจ่า จ่าอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่ออีกแล้วจ่าสมศักดิ์ เออจ่าสมศักดิ์ วันนี้ก็พาเที่ยว เพราะว่าเวลาเหลือไง ให้ดู ปั่นเพื่อลมหายใจเออปั่น แม่น้ำปานอ๋อลมหายใจของแม่น้ำ แล้วก็ลมหายใจของคนปั่นด้วยโอ้เจ็ดสิบห้ากิโลกับยี่สิบห้ากิโลเอาเข้าไป โอเคครับคงครบถ้วนกระบวนความอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรแล้วนะครับ มาบัดนี้ ลุงใหญ่คงจะถ่ายรอบๆก่อน เพราะว่า ด้านในนั้นก็คงจะ ไม่มีอะไรเงียบเหงาครับ เอาเอารอบๆรอบนอก เพราะว่าด้านรอบนอกนั้นก็ เป็น สถานที่ที่บางคนรู้จัก คนรู้จักก็จะมีความสุขกับการรู้จัก ก็ได้เห็นตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นก็ได้คุยให้ลูกฟังหลานฟังว่าเออตรงนี้พ่อเคยไปนะ ตรงนั้นคืออะไรนะ แล้วเดินไปตรงนั้นจะเจออะไรนะอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าตอนนี้ลุงใหญ่ หาที่ปัสสาวะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า น่าจะอยู่ข้างใน อยู่ข้างในแน่ๆเลยแต่ลุงใหญ่ใช้ข้างนอกนี้ได้ เพราะว่าลุงใหญ่นุ่งเกงขาสั้นมา ตรงไหนก็ได้ ให้ดูรอบๆครับ เนี่ยห้องน้ำอยู่ข้างในนู่นเห็นไหม นู่นข้างใน เข้าข้างในดีกว่าเว้ย เขาจะว่าเอานะ ลุงใหญ่ก็ไม่อยาก ปิดเดี๋ยวไปเดินอ้อมมาหน่อยระวังลื่น ตรงนี้หน้าฝนครับตอนนี้สาริกาเข้าด้วย สาริกาเข้ามาประเทศไทย คิดว่าจะใช้เวลาทำลายประเทศไทยสามวันครับพายุสาริกานะ เห็นเขาว่านะในไลน์ ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า ลุงใหญ่ก็ ไป เข้าห้องน้ำ ให้ดูใกล้ๆนี่เป็น ก็คงจบตรงนี้ครับ โอเค เชิญครับไปห้องน้ำกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ กดติดตามข้างล่างทางซ้ายครับสีแดงๆคอมเมนต์เลื่อนขึ้นครับเลื่อนขึ้นแสดงความคิดเห็น ขอเบอร์ ไอ ดี ไลน์ลุงใหญ่ได้ T ครับ W E Y A I โอ้ห้องน้ำดี มีที่ล้างจานด้วย เวียนหัวไหมล่ะ ข้างไหนผู้หญิงผู้ชายไม่รู้เลือกเอา ลุงใหญ่เลือกข้างนี้แล้วกันผู้ชาย โอเคไหมโอเค ครับ ดีเปล่าไม่รู้ไม่ดีเปลี่ยน ไม่ดียังไงก็ไม่บอก เอาข้างนี้แล้วกัน ดีไหม ถ้านี้ไม่ดีอีก ก็กลางทุ่งเลยนะ เพราะว่าไม่มีแล้ว อืม โอเคกดไลค์กดแชร์ไปแล้วนี่กดติดตามก็กดไปแล้ว โอเค thank you see you next clip อ่า next clip.